Daunt ศัพท์น่าสนใจที่ใช้ได้จริงในชีวิตประจำวันทั่วไป แปลว่าอะไรดี สวัสดีครับคุณทายนะฮะ จาก Topic Academy วันนี้มาพูดถึง daunt ซึ่งเป็นคำศัพท์ที่ถ้าแปลภาษาไทยก็จะได้ประมาณว่า ทำให้กลัวทำให้รู้สึกกังวล แต่มันไม่ได้เหมือนแบบกลัวสไตล์กลัวผีหรือกลัวอะไรอย่างนี้นะฮะ แต่มันจะเป็นเชิงแบบกลัวเพราะว่าเราไม่มั่นใจในศักยภาพของเราเองในการที่จะเหมือนแบบทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ให้มันประสบความสำเร็จได้อะไรเงี้ย เวลาเราจะไปสอบหรือว่าเราจะเหมือนแบบทำงานสักอย่างหนึ่งเราจะไป present หรือเราจะเหมือนแบบอะไรเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่า มันกังวลอะไรเงี้ยหรือว่ามันแบบน่ากลัวอะไรเงี้ยครับเราก็จะใช้ลักษณะของverb daunt ได้ แต่อย่าลืมนะครับจริงๆแล้วเนี่ยตัว daunt เนี่ยความหมายของเขาคือทำให้กังวลหรือทำให้กลัว เพราะว่า Cambridge Dictionary เนี่ยได้ให้ความหมายเอาไว้ว่า to make someone feel slightly frightened or worried about their ability to achieve something แปลตรงตัวเลยนะฮะก็จะได้ประมาณว่า ทำให้ใครสักคนหนึ่งเนี่ยนะฮะรู้สึก กลัวหรือว่ารู้สึกกังวลหน่อยๆอะไรเงี้ย ถึงความสามารถของพวกเขาในการที่จะทำอะไรบางอย่างให้มันประสบความสำเร็จ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราเอาไปใช้เนี่ยมันก็มักจะอยู่ในรูปของ participle อะครับถ้ามันเป็น verb ing เนี่ยนะครับdaunting อะไรเงี้ยก็ใส่หน้าเข้าไปใช่ไหมฮะมันก็จะสไตล์เหมือนแบบน่ากลัวจังน่ากลัวในที่นี้คือเหมือนแบบเราไม่แน่ใจว่าศักยภาพเราแบบทำได้ไหมก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยอันเนี้ยมันน่ากลัวมันทำให้เรารู้สึกกลัวอะไรเงี้ยหรือว่ารู้สึกท้าทายก็ได้นะน่าท้าทายหรือน่ากลัวอะไรแบบนี้ก็ได้นะครับ เช่นสมมุติเราบอกว่าแบบ daunting job อะไรเงี้ย daunting job daunting task นะก็คือเหมือนแบบงานที่มันน่ากลัวงานที่มันน่าท้าทายอะไรเงี้ยก็คือเราไม่ชัวร์ว่าเรามีศักยภาพทำมันได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยเราสามารถใช้คำว่า daunting แบบนี้ก็ได้ แต่ถ้าเราเป็นคนรู้สึกนะรู้สึกว่ามันรู้สึกกังวลหรือรู้สึกท้าทายรู้สึกเหมือนแบบไม่แน่ใจว่าเราทำได้ไหมเนี่ยเราจะใช้เป็น verb ช่อง 3 เป็น daunted daunt นะครับก็ประมาณนี้นะ ยกตัวอย่างให้เห็นภาพในประโยคแล้วกันเนาะเช่นเราบอกว่า She was not at all daunted by criticism ก็คือแบบเธอเนี่ยไม่ได้รู้สึกแบบ กลัวเลยสักนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยกับเหมือนพวกคำวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆ อะไรแบบนี้ก็ได้นะครับ แต่ว่าเวลาสมมุติเราเหมือนแบบ ต้องการที่จะพูดหลายๆหลาย ๆ ครั้งหลาย ๆ ทีเนี่ยนะฮะก็จะมีบางคนที่อยากจะอุทานออกมาเวลาฟังอะไรสักอย่าง เวลาสมมติฟัง assignment หรือว่าเหมือนแบบบางคนเรียนตรีเรียนโทเรียนเอกอะไรก็แล้วแต่แล้วเหมือนไม่แน่ใจว่าเฮ้ยจะทำงานอันนี้ได้ไหมหรือเฮ้ยจะเรียนจบไหมเนี่ยแล้วเราจะเหมือนแบบอยากจะอุทานว่าอ๋อน่ากังวลจังหรือแบบน่ากลัวจังอะไรเงี้ยหรือน่าท้าทายจังก็ใช้เป็นแบบ daunting แบบนี้ก็ได้เช่นกันนะครับก็ แล้วแต่บริบทนะฮะแล้วก็แล้วแต่รูปแบบที่มันไปโผล่ในcontext ต่างๆนะครับแต่ว่าถ้าจะหยิบเอาไปใช้ก็อย่างที่แนะนำไปเลยเนาะแต่สรุปคือ daunt ทำให้กังวลหรือว่าทำให้หวาดกลัวนิดหน่อยเกี่ยวกับความสามารถในการที่จะทำอะไรบางอย่างให้มันประสบความสำเร็จนั่นเองครับ